สวัสดีค่ะวันนี้หยิบเอาสินค้าแบรนด์ SKF มาแนะนำอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าเกี่ยวกับการดูดจารบีนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น LAGF สิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับดูดจารบีจากภายในชุดของ LAGF สิบแปด บ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นฝาครอบอลูมิเนียมนะคะ และอย่างที่สองนะคะจะเป็นฝาครอบแบบยางนะคะ ตัวนี้สามารถกันฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และท่อตัวดูดนะคะ ตัวนี้จะดูดจารบีค่ะ ขึ้นมาและปล่อยจารบีออกทางด้านนี้นะคะอ่าแล้วก็ยังจะมีตัวน็อตนะคะไว้ขันล็อกในจุดต่างๆนะคะ จะมีตรงที่จุดฝาครอบและจุดตัวดูดนะคะ ตรงนี้นะที่จำเป็นจะต้องใช้น็อตนะคะ อ่าแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ เข้าไปด้วยในชุดนี้นะคะ การใช้งานของชุดนี้นะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าเราแนะนำให้ใช้กับถังเหล็กนะคะ เพราะว่าประสิทธิภาพในการดูดจะมีมากกว่าการที่เรานำไปใช้กับถังพลาสติกนะคะ เราจะมาประกอบร่างชุดนี้ให้ดูกันนะคะ ว่าเมื่อประกอบร่างมาแล้วเนี่ยเป็นยังไง สมมุติว่าพื้นผิวโต๊ะเป็นจารบีนะคะแล้วก็วางฝายางลงนะคะ อ่า แล้วก็นำฝาอลูมิเนียมครอบค่ะ ต่อมานะคะเราก็หยิบตัวแท่นดูดนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้ค่อยๆใส่นะคะ โอเคซูมเข้ามาได้เลยค่ะตัวต่อมานะคะจะเป็นการล็อกตัวโยกนะคะ ตัวนี้ทุกครั้งที่เราโยกเนี่ยเขาจะส่งแรงดันแรงดูดขึ้นมานะคะ ใช้ตัวดูดจารบีตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะใช้งานจารบีที่อยู่ในถังใหญ่ขนาดนี้นะคะ โดยการใช้มือหรือใช้อุปกรณ์ตักนะคะ จะมีสิ่งแปลกปลอมไปเจือปนในจารบีนะคะ แล้วจารบีจะไปอยู่ในแบริ่งเราถูกต้องไหมคะทำให้เมื่อแบริ่งทำการหมุนตัวจะเกิดการกดทับขึ้นทำให้แบริ่งเสียหายนะคะ เท่ากับตัวนี้ทั้งมีหน้าที่ดูดจารบีแล้วก็ยังถนอมแบริ่งชั่นของตัว LAGF สิบแปด นะคะ ราคาเพียง เจ็ดพันหกร้อย บาท ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นนะคะ ค่าสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก เก้า หก หก สาม ห้า ค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี เอส แบริ่ง ดอท คอม ค่ะ